ภาพความเปลี่ยนแปลงของประชากรไทย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จำนวนประชากรของไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลง จากข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ซึ่งจัดทำทุก สิบ ปี พบว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อัตราการเพิ่มประชากรเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อปี และในอีก สิบ ปีต่อมา ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ต่อปี และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเทศไทยมีประชากรประมาณ หกสิบหก ล้านคน โดยแบ่งเป็นประชากรวัยเด็กประมาณ สิบสาม ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้า ประชากรวัยแรงงานประมาณ สี่สิบสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปด ประชากรวัยสูงอายุประมาณ เก้า ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สิบสาม โครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป จากข้อมูลประชากรขององค์การสหประชาชาติ แสดงให้เห็นว่า ครัวเรือนไทยมีลูกน้อยลง เห็นได้จากสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มีนโยบายส่งเสริมการเกิด ซึ่งในช่วงนั้น ไทยมีอัตราการเกิด สี่สิบสี่ คน ต่อประชากร หนึ่งพัน คน และโดยเฉลี่ย หญิงวัยเจริญพันธุ์มีลูกประมาณ หกจุดสาม คน ในขณะที่ หกสิบ กว่าปีต่อมา อัตราการเกิดลดลงเหลือ สิบห้า คน ต่อประชากร หนึ่งพัน คน และผู้หญิง หนึ่ง คน จะมีลูกเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดแปด คนเท่านั้น ทั้งนี้ องค์การสหประชาชาติคาดการณ์ว่า สัดส่วนประชากรวัยเด็กของไทยจะลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จะลดลงเหลือเพียงร้อยละ สิบเจ็ด เท่านั้น ส่วนประชากรวัยแรงงานของไทย เริ่มลดลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และคาดว่าจะลดลงเหลือร้อยละ ห้าสิบหก ในทางกลับกัน สัดส่วนประชากรที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าอีกเพียง สิบ ปีต่อจากนี้ สัดส่วนจะเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด หรือกล่าวได้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวนั่นเอง การกระจายตัวของประชากรกลุ่มต่างๆในภูมิภาค ข้อมูลจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา การกระจายตัวของประชากรในแต่ละภาคไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก โดยภาคอีสานยังคงมีประชากรมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่ รองลงมาเป็นภาคกลาง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ภาคเหนือ คิดเป็นร้อยละ สิบแปด ภาคใต้ คิดเป็นร้อยละ สิบสี่ และกรุงเทพและปริมณฑล คิดเป็นร้อยละ เก้า เมื่อเปรียบเทียบการกระจายตัวของประชากรตามกลุ่มต่างๆในแต่ละภาค ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าสัดส่วนประชากรวัยเด็กลดลงในทุกภาค และสัดส่วนประชากรวัยสูงอายุก็เพิ่มขึ้นในทุกภาคเช่นกัน ลักษณะสำคัญทางประชากร เศรษฐกิจ และสังคม ครัวเรือนไทยมีขนาดเล็กลง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครัวเรือนไทยมีสมาชิก สี่จุดสี่ คน ก่อนจะลดลงเหลือ สามจุดหนึ่ง คนในปัจจุบัน เด็กได้อยู่กับพ่อและแม่น้อยลง โดยปัจจุบันลดลงเหลือร้อยละหกสิบเอ็ด ผู้สูงอายุอาศัยอยู่กับลูกหลานลดลง จากร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสี่ เหลือร้อยละ ห้าสิบหกจุดห้า และคาดว่าภาวะเช่นนี้จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต จำนวนแรงงานข้ามชาติเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเกือบ สอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งแสดงถึงการขาดแคลนแรงงานของประเทศไทย จากข้อมูลความเปลี่ยนแปลงของประชากรไทยตามที่กล่าวมา ภาพในอนาคตของโครงสร้างประชากรไทย จึงมี สาม ภาพที่ชัดเจน และรัฐควรมีมาตรการรองรับ ดังนี้ ภาพที่ หนึ่ง อัตราการเกิดลดลง ซึ่งรัฐควรมีมาตรการที่สนับสนุนให้การมีลูกไม่เป็นภาระทางเศรษฐกิจมากเกินไปสำหรับพ่อและแม่ เช่น ขยายเวลาการลาคลอดโดยได้รับเงินทดแทน แรงจูงใจทางด้านภาษีสำหรับการมีลูก หรืออนุญาตให้พ่อลาหยุดเพื่อเลี้ยงดูลูกได้ ขณะเดียวกัน รัฐควรพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เด็กซึ่งมีจำนวนน้อยลง แต่ต้องมีคุณภาพและศักยภาพมากขึ้น ภาพที่สอง ประชากรวัยแรงงานมีจำนวนน้อยลง ซึ่งรัฐควรเร่งพัฒนาศักยภาพและผลิตภาพของแรงงาน เช่น การอบรมอาชีพ และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขณะเดียวกันก็ต้องวางแผนเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะแรงงานจากอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อให้ใช้ชีวิตและทำงานในประเทศไทยได้ โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อประชากรวัยแรงงานที่ลดลง อาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ รัฐจึงควรส่งเสริมให้คนทำงานได้นานขึ้น โดยการขยายอายุเกษียณ ภาพสุดท้าย คนไทยมีอายุยืนยาวขึ้น ส่งผลให้ประชากรวัยสูงอายุมีจำนวนมากขึ้น รัฐจึงควรส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเตรียมพร้อม โดยเฉพาะในด้านหลักประกันรายได้ และมีส่วนร่วมในด้านหลักประกันรายได้สำหรับตนเองมากขึ้น และควรเตรียมการดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว เพื่อไม่ให้เป็นปัญหากับระบบสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาล และสำหรับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี ควรมีโอกาสได้ทำงานต่อไป รัฐจึงควรจัดหางานที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่ยังต้องการทำงาน